What are you doing?
เฮ้ย
It's stuck. It won't open.
What?
What do you mean it's stuck?
สวัสดีครับ อยู่กับผมฮิกิโคโมริอาราอาราคนเดิมนะ ก็อยู่ใน map Forgotten Memory อีกเช่นเคยนะครับผมก็มาต่อกันกับคืนที่ 4 กันเลยนะครับผม นะ ตอนนี้ก็คืนที่ 4 แล้วนะครับ ปึ๊บยังไงครับ มีตัวอะไรเพิ่มมา ชิก้าเหรอครับ โอเค มีศัตรูใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับผม นั่นก็คือชิก้า นะครับ คืนที่ 4
None of this is real.
Well,
None of this is real.
you here for night four?
โอเคสำหรับคืนที่ 4 ก็ น่าจะการเดินเกมน่าจะไม่ต่างอะไรมากนะครับผม แค่มีตัวชิก้าเพิ่มขึ้นมา ชิก้าก็จะอยู่บริเวณเครื่อง generator ตรงนี้นะครับผม ซึ่ง ตอนนี้ก็เวลาตีสามจะตีสามแล้วนะตอนนี้ ปึ๊บ มาพอเพจไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราต้องรอไปรอที่เครื่อง generator เลย แต่ว่าถ้าเรารอเครื่อง generator แล้วก็จะขาดอากาศหายใจนะ แบบนี้ไม่มีทางเลือกครับ นอกจากต้อง ไปรอที่ arcade ก่อนไปรอ reset เนี่ย ตรงนี้แล้วก็พอ reset เสร็จแล้วให้เรารีบไปที่เครื่อง generator เลยนะ นี่คือแผนของเรานะครับผม โอเคปิดก่อนที่จะไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ Foxy เหมือนว่า เรามองมันแล้วมันก็ยังจะ จัดการเราอยู่ดีนะครับผม นี่สถานการณ์แย่นะครับเนี่ย ตอนนี้ ปึ๊บ โอเค
None of this is real. None of this is real.
นั่นไม่ใช่ความจริง นั่นไม่ใช่ความจริง โอ้ my god อ้า ผมโดนฟ็อกซี่ตบรัวๆเลยครับ แย่แล้ว แบบนี้ โอ้ มันฟ็อกซี่ผมจะไปยังไงอะครับ ฟ็อกซี่มันดักตบหน้าปากซอยอะ ตายแล้ว ตอนนี้ โอ้ย เหลือหนึ่งชีวิตแล้วครับผม ใจช่วยผมหน่อยนะทุกคน โอเค
None of this is real. None of this is real.
No it's not real No it's not real ไม่ใช่ความจริงนะ รีบแล้วรีบแล้วรีบแล้วไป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 เครื่อง generator ด่วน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  ไม่มีเวลาแล้วครับไม่มีเวลาแล้วครับไม่มีเวลาครับ ไปครับผมไปครับผม ไปครับผมไปครับผมไปครับผม เดี๋ยวเครื่อง generator มันจะดับอีกเครื่องนะต้องรีบแล้วครับผมไม่งั้นไฟดับ ไม่งั้นไฟดับนะเราจะ แย่เอานะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บชิก้าอยู่ไหม อย่านะชิก้าเว้ย ชิก้าเวน โอเค ปิดด่วนด่วนรีบๆเลยเดี๋ยวชิก้ามานะ ปึ๊บ reset โอเค ไป reset ยาเขตด่วนๆเลยครับผม เฮ้ยนั่นไงชิก้า มันมาแล้วมันมาแล้วไปครับไปครับ โอเคไปที่อาเขตด่วนๆครับเดี๋ยวอาคารอาจจะหายใจ ปึ๊บ ด่วนๆเลยครับผม อาเขต โอเคเฟดดี้ โอเคเฟดดี้อยู่ตรงนี้นะ โอเคมันหันหน้าอยู่ โอเค reset reset ตึงมือมากครับผมคืนนี้คืนที่สี่ ป้าบ โอเค แค่นี้ผมก็เกมเป็นกลุ่มผมแล้วตอนนี้ เวลาก็ยังเดินอยู่เพราะว่าผมไป reset generator แล้วนะครับผม วันนี้ก็รอเวลาถึงเช้านะครับผมคิดว่าน่าจะเช้าทันก่อน โอเคเป็นไงครับผม คืนที่สี่เกือบไม่รอดครับผม เย่ เย่คืนที่สี่ ฮะเกิดอะไรขึ้นครับ เฮ้ยคืนพิเศษเหรอครับเนี่ย เฮ้ย โอเคก็มาต่อกันจริงๆมันเป็นคืนที่5นะครับผม แต่ทำไมคืนนี้มันไม่ขึ้นคืนที่5ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
They're alive?
What
They're actually alive!
What the fuck
Thank God you picked up. Look, there's something happening.
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะครับ
You don't know much about it, but I need to tell you a few things. Oh my God, I don't have a lot of time right now, so listen closely. The whole Tony Tacos restaurant chain, yeah, it's a fake, it's a cover-up. I was
ขออภัยครับผมแปลไม่ออกจริงๆนะ โอเคแต่ เมื่อกี้ผมต่อไปต่อกับคืนที่4เมื่อกี้เนี้ยแต่ทำไมมันไม่ขึ้นคืนที่5ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม โอ้ my god โอ้ยแล้วพับเพจมันแบบ เร็วมากครับเร็วมากเร็วมาก มาเร็วมากครับพับเพจ โอเคก็ตอนนี้ก็ตี 1แล้วนะครับผม ภาพตี 2แล้วครับผม โอเคแล้วผมเพิ่งรู้นะครับว่า หุ้ย ก็คือผมเพิ่งรู้นะว่าไอ้ฟ็อกซี่เนี่ยมันแพ้แสงนะให้เราส่องไฟฉายใส่หน้ามันนะครับผมมันจะหันหน้าหนีนะ โอเคผมก็เพิ่งรู้นะครับผม โอเค ปึ๊บ โอเคดำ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 มาแล้วครับผมฟ็อกซี่คนดีคนเดิมนะครับผมฟ็อกซี่ เฮ้ยยายา นั่นฟ็อกซี่ใช่ไหม มีเห็นแสงแวบๆมันกลัวแสงนะฟ็อกซี่อ่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 2:30นะ ฟ็อกซี่อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยฟ็อกซี่ อย่านะเว้ยฟ็อกซี่ อย่านะครับ อย่านะอย่านะอย่ามานะ ตี 3แล้วจะตี 3แล้วครับ เฮ้ยมันมา อะไรอะ เสียงอะไรอะครับ เฮ้ย เฮ้ยบอนนี่อย่านะเว้ยบอนนี่ E4 แล้วครับน่าจะเริ่มมีเครื่องเสียแล้วให้เราเดินไปรอนะ ฟ็อกซี่อย่านะเว้ย ซี่อยู่ไหนวะ เฮ้ย ฟ็อกซี่ อย่าครับอย่าครับอย่า อย่า อย่าครับ อย่าครับอย่าครับอย่าครับ อย่า โอ้ แย่แล้ว เครื่อง generator เสียครับ ผมต้องรีบไปซ่อมนะ แต่ฟ็อกซี่มันอยู่ไหนอะ ต้องรีบไปซ่อมแล้วครับต้องรีบไปซ่อม เฮ้ยฟ็อกซี่อยู่นั่น เรามันไปก่อนนะ อย่าให้มันเห็นนะครับผม ไม่งั้นเราแย่แน่ โอเค ไปครับไปครับ นะครับผม generator เครื่องบน เสีย แต่ปัญหาคือชิก้าครับผม คือชิก้ามันเฝ้าเครื่องบนอยู่ครับ อย่านะเว้ยชิก้า อย่านะอย่านะ ปึ๊บ เร็วๆ โอเค โอเคครับชิก้าไม่อยู่นะ โอเคตอนนี้ก็คือ ต้องไป ที่อาเขตครับผม ปึ๊บบั๊กอีกแล้วครับ บั๊กติดตรงนี้ ไม่เป็นไรครับผมไปที่อาเขตด่วนๆ ปึ๊บ โอเคพับเพจนะครับผมพับเพจจะมาให้เราผมรู้แล้วครับวิธีการ แก้ทางพับเพจนะครับก็คือต้องหัน ไปมองข้าง โอ้ย โดนอะไรอ่ะ อ๋อเฟดดี้ โอเคผมรีบออกตู้เกินไปนะครับผมมันเลยดักตบผม ทั้งเฟดดี้ทั้ง เอ้า เช้าแล้วเหรอครับ เย้ โอเค คืนที่5แล้วนะครับผมเย้ คืนที่5ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืนที่5หรือเปล่านะครับผม
What are you doing?
เฮ้ย
It's stuck. It won't open.
What?
What do you mean it's stuck? Hurry up! Punch it or something!
Hey, something's coming.
Bro, hurry!
Hurry.
เฮ้ย
What the?
What? เฮ้ย อย่าเฟดดี้ ไม่นะ คือ พวกเราออกไปไม่ได้นะตอนนี้ พวกเราพยายามออกจากที่นี่นะครับผมสุดท้ายก็โดนปิด โดยเฟดดี้นะครับผม ไม่ใช่โดยเฟดดี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับผมแต่ว่านั่นแหละครับ คือกลุ่มของวัยรุ่นพวกนี้ก็ไม่สามารถออก จากที่นี่ได้นะครับผม